ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเปลี่ยนความคิด ปิดฉากความจนแบบง่ายๆ กับกายไพริน ในรายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ รวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายไพลินครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง อยู่อย่างไรเมื่อภาวะวิกฤตหรือสังคมมันแตกแยกแบบนี้ คือคนจำนวนมากเราต้องเข้าใจวิถีชีวิตคนสักนิดหนึ่ง ว่าพื้นฐานคนเนี่ย คือชอบพูด ชอบคุย เวลาคุยไม่เกิดประโยชน์จะคุยบ่อย คุยเยอะ ไม่มีลิมิต นั่นก็เรียกว่าคุยลับหลังนินทาว่าร้าย วิพากษ์วิจารณ์ โจมตี คือคนอื่นนี่นะ ถูกโจมตีทุกรูปแบบ เพราะเราคิดว่าเราดีอยู่คนเดียวไง เนี่ยมันเป็นแบบนี้ คือเรามาทำความเข้าใจชีวิตคนหรือพื้นฐานของคน ทั่วๆไปอ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนนู้นคนนี้ โอ้โหนี่มันไม่ดีอย่างนั้นไอ้นี่มันไม่ดีอย่างนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันไม่ได้แบบนี้เห็นไหม แต่ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์หรือถามตัวเองเอ้ยเราทำได้ไหม ไอ้ที่เราพูดน่ะ เราทำได้ไหม เนี่ยนะคนจะไม่มองย้อนกลับมา ไม่เชื่อลองสังเกตเลย กลุ่มนักการเมืองก็ดีสวก็ดีสสก็ดี สอะไรก็แล้วแต่สเสือกอะไรก็แล้วแต่ หรือว่า นักการเมืองรัฐมนตรี โอ้ยแย่ไปหมดหรืออดีตรัฐมนตรี ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ผู้คนคนนู้นหน่อยคนนี้หน่อย วิพากษ์วิจารณ์ทุกเรื่อง ทั้งทั้งที่ถ้าย้อนคำถามกลับไป ที่พูดมาแต่คุณทำได้ป่ะไม่ได้ คิดหนักนะ ถ้าไม่ได้แล้วน้ำหนักในการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเนี่ยนะ ผมหมายความว่าวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่ว่าไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้เรื่องคดโกงคอร์รัปชันไอ้นั่นน่ะคู่ควรแก่การวิพากษ์วิจารณ์ แต่หมายความว่าเขาลงมือทำงานแล้ว แล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์แบบโอ้ไม่ดีเลยสักอย่างหนึ่งไม่ถูกใจสักเรื่องงี้ ก็ต้องย้อนถามกลับ หรือว่าคนฟังคนดูประชาชนก็ต้องย้อนถามกลับแล้วคุณทำได้ไหม ตอนที่คุณมาถือว่าไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลตอนที่คุณเป็นรัฐบาลเอ้าทำไมคุณไม่ทำอ่ะ อ่าต้องย้อนถามกลับไปนะแบบนี้นะ ผมเห็นหลายคนนะเห็นแล้วปวดเหตุ แต่ถ้าพูดภาษาบ้านนอกปวดหัว ปวดกะโหลกก็พูดง่ายๆนะ ตอนที่เรืองอำนาจอยู่มีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์อยู่นะไม่ทำเว้ย พอหมดอำนาจวาสนา ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีตำแหน่งเอาอยากจะทำ คุณจะบ้าหรือเปล่า ตอนที่มีอำนาจที่จะทำได้คุณกลับไม่ทำกลับมาอยากทำตอนที่ตัวเองไม่มีอะไรเลย ไอ้เนี่ย แล้วเมื่อไหร่สังคมมันจะเจริญน่ะ หรือว่าเพิ่งมาคิดได้ มันคิดช้าไปแล้วมั้ง ใช่ไหม ตอนที่เราอยู่ในอำนาจวาสนาอยู่ในบทบาท ที่มีศักยภาพพอจะทำอะไรได้เนี่ยนะ เราควรจะ มีโอกาสทำต้องทำก่อนเลย ไม่ใช่โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอโอ้โหลำมวยน่าดูเลย พอปีสุดท้ายเพิ่งมาเริ่มทำทำนิดๆหน่อยอ้าวเกษียณอายุไปเรียบร้อยแล้วข้าราชการหลายคนเนี่ยนะผมเห็นแล้ว น่าปวดเหตุอีกแล้ว โอ้โหตอนที่อยู่ในอำนาจสามปีห้าปี ก็ทำไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ไม่มีโครงสร้างบรรทัดฐานอะไรที่จะต่อยอดไปให้คนรุ่นหลังเสริมเติมเต็มอะไรได้เลยก็ทำไปเป็นวันไล่จับคนนู้นทีคนนี้ทีไม่มีโครงสร้างบูรณาการระบบอะไรเลย พอหมดเกษียณหมดอายุข้าราชการมาอ้าวอยากจะทำ โอ้ยปวดหัวปวดหัวมันเป็นไปไม่ได้นะคือวิถีชีวิตคนเนี่ยนะไม่ว่าคุณจะทำข้าราชการทหารตำรวจ หรือ ผู้บริหารองค์กรก็ก็สุดแล้วแต่นะ เวลาคุณมีอำนาจหรือมีบทบาทในตำแหน่งนั้นๆอยู่เนี่ยนะ วันแรกที่เขาแต่งตั้งคุณขึ้นไปเนี่ย คุณต้อง action กระตือรือร้น ไม่ใช่ action ในเชิงเสนอหน้านะเพราะ action เนี่ยคนมันมีอยู่สองอย่าง action การทำงานนี่คือเสนอหน้าอย่างเดียว แต่ผลงานไม่มีหรอก คือคุยเก่งโม้เก่งเสนอหน้าชอบโชว์ชอบ ชงเรื่องแต่ตัวเองทำไม่ได้ไง แต่อีกคนหนึ่งเสนอหน้าเรื่องผลงานไอ้แบบนี้ดี ก็คือคุยบ้างตามสมควรแต่ให้งานคุยมากกว่าไอ้แบบนี้เนี่ยโอเค ตรงประเด็นเลย เนี่ยพอมีบทบาทหน้าที่แล้วมันต้องรีบลงมือทำเลย เราจะไปรู้ได้ไงว่าตำแหน่งหน้าที่เราอยู่กับเรานานแค่ไหน เขาให้โอกาสแล้วถ้าเกิดเราไม่ทำไม่มีผลงานเขาก็หาคนอื่นมาทำแทนสิ คือผู้บังคับบัญชาหรือผู้บริหารเนี่ยเขาไม่โง่เนี่ยใช่ไหมที่ต้องจ้างคุณทั้งชาติ เพราะว่าหนึ่งเขาบริหารองค์กรบริหารธุรกิจ เพื่อให้มันเติบโตรุ่ล่วงไปด้วยดีคุณทำไปเรื่อยเปื่อยแบบนั้นมันเรื่องอะไรเขาจะเอาเขาเรียกจะเอาหน่วยงานหรือแผนกที่คุณรับผิดชอบ ให้มันแบบทำเขาเรียกว่าทวงความเจริญ เดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงหน้าเราจะมาดูว่าเอ๊ะ ถ้าแบบนี้นะ การสร้างสู่สำเร็จหรือการวางเกมรบอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมียุทธวิธีอะไรบ้าง เดี๋ยวพักครู่เดียวครับ ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุดเมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายพลินอีกครั้งครับ เมื่อสักครู่ผมพูด ย้ำนักย้ำหนาเกี่ยวกับเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์คนนู้นคนนี้ว่าคนนู้นคนนี้แต่ตัวเองทำไม่ได้หรือทำได้ก็บ้างไม่ได้บ้างแต่ชอบโอ้โหพูดออกมาโจมตีใส่ร้ายป้ายสีทำให้คนอื่นไม่สามารถขับเคลื่อนมีกำลังใจได้ คนประเภทนี้นะผมว่านะอันดับแรกเลยต้องมาสำรวจตรวจสอบตัวเองซะก่อน ว่าที่เราวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นมันเป็นบาป ตราบใดถ้าเกิดเราทำไม่ได้บ้างตามสมควรนะ อย่าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นจนกลายเป็นคนเลวไปเลย ถ้าวิพากษ์วิจารณ์ขอวิพากษ์วิจารณ์ในเนื้อหาในเนื้อผ้าอันเหมาะสม แต่เดี๋ยวนี้นะสังคมไทยเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์ในเชิงทำลายให้เป็นโจร ไม่เชื่อสังเกตดูกันแล้วกัน กลุ่มการเมืองไหนก็ตามเวลาวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายฝ่ายตรงข้ามนะ มันต้องเลวพูดง่ายๆนะถ้าไม่เลวไม่ไม่ใช่แน่ วิพากษ์วิจารณ์จนเลวเพียงชั่วข้ามคืนน่ะ ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เพื่อให้เกิดพลังความคิดใหม่ๆหรือสร้างสรรค์เดี๋ยวเขาเรียกว่าไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์โจมตีในเชิงสร้างสรรค์ วิพากษ์วิจารณ์ให้เขาเรียกว่าจมคาส้นตีนพูดง่ายๆนะเนี่ยมันเป็นแบบนี้ บ้านเมืองถึงไม่เจริญถึงไปไม่ถึงไหนไง ฉะนั้นเราต้องมาสำรวจตรวจสอบตัวเอง ว่าการที่เรากระทำแบบนั้นน่ะ เจริญไหม เราเจริญขึ้นไหม ถ้าไม่เจริญขึ้นไม่ดีขึ้น คะแนนก็ลดเรตติ้งก็ตก หรือธุรกิจก็ ตกยอดขายก็ตกแสดงว่าเราล้มเหลว สิ่งที่เราวิพากษ์วิจารณ์น่ะคือความล้มเหลวไง แต่เรามันปากไปหน่อยพูดพูดไปไม่เป็นไร มาปรับประยุกต์ปรับยุทธวิธีปรับกลไกถอยกลับมาที่ตั้งก่อนเขาเรียกว่า ลดการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น แล้วก็มาเพิ่มการกระทำให้มันมากกว่าเดิมให้งานมันเป็นคำตอบ อย่างที่บอกอ่ะ เดี๋ยวนี้ประชาชนเนี่ยนะ เขาไม่ใช่หูบอดตาหูหนวกตาบอด หูตาสว่างกว่าเราอีก เพราะว่าประชาชนเนี่ยเขาว่างเยอะ ไอ้เราเนี่ยบางทีชนชั้นนำเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาว่างหรอก แต่ชาวบ้านนะเขาว่างเยอะ ไม่ใช่ว่างแล้วเขานั่งอยู่เฉยๆนะ บางคนฟังวิทยุทั้งวัน ฟังทั้งวันจริงๆผมเห็นน่ะ ฟังข่าวบ้างเพลงบ้างโฆษณาขายยาตัวนู้นตัวนี้ ดูทีวี เนี่ยดูช่องนู้นข่าวนี้บ้างบันเทิงบ้างการเมืองบ้างดูสารพัดอย่างเขาเสพข้อมูลข่าวสารหลากหลาย เนี่ยเราอย่าไปมองว่าเขาไม่รู้เรื่องนะ คนบ้านนอกเดี๋ยวนี้เขารู้เรื่อง เช่นการวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็แล้วแต่นะเราอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่คิดว่าเขาไม่รู้เรื่องเขารู้เรื่อง ถ้าเกิดเราไปวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เขารู้เรื่องแล้วคุณก็แป๊กไงเพราะไม่ใช่ความจริงไงเขารู้ไง ดังนั้นเราต้องสำรวจตรวจตาตัวเองซะก่อน ว่าเราจะทำอะไรแล้วแต่นะ สิ่งที่สองสังคมไทยเนี่ยมันเปลี่ยนไป ทำไมไม่ลดการวิพากษ์วิจารณ์การโจมตีกันเนี่ย ลดลงมาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หันมาชื่นชมชื่นชอบ ส่งเสริมเติมเต็มให้กำลังใจกัน ไอเนี่ยไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย หรือไม่ชอบ เกลียดหน้านี่จริงๆก็ไม่ต้องไปพูดถึงอย่างดีสักกว่าอีกใช่ไหม วิพากษ์วิจารณ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไม่ชอบเลย ก็ไม่ต้องไปพูดถึงเลย ลืมไปเลยยังยกระดับชั้นสังคมได้ดีกว่า ที่โอ้โหจะไปวิพากษ์วิจารณ์โจมตีให้ฝ่ายตรงข้ามจมดินอย่างนี้ ทำธุรกิจก็เหมือนกันน่ะ แต่ส่วนมากนักธุรกิจน้อยเดี๋ยวนี้ โอกาสที่วิพากษ์วิจารณ์คู่แข่งขันนะ คน